สวัสดีครับ ผมอ๊อฟดีไซน์นะครับ ออกแบบวิธีคิดลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิด วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 31 แล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่รับชมและรับฟังในทุกๆคลิป วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ซึ่งตัวของน้องได้ไลน์มาหาผมเมื่อวานนะครับ น้องหมดจากพนันสล็อตไฮโลไทย แล้วก็หมดเยอะพอสมควรนะครับ ตอนที่น้องคุยกับผมในช่วงแรกเนี่ยไม่ร้องไห้นะครับ แต่พอคุยไปคุยมาประมาณ 15-20 นาทีน้องร้องไห้ คือเสียใจสงสารแฟนและสงสารลูกมาก และที่สำคัญที่สุด ทุกครั้งที่ตัวเองเล่น แฟนก็รู้แล้วแฟนก็เตือน กลัวเงินเก็บจะหมดนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นคนเก็บเงิน อย่างที่ผมเคยบอกทุกคน ใครก็แล้วแต่ที่ได้ไว้วางใจให้เก็บเงิน วงเล็บ คือตัวเองติดพนันออนไลน์ด้วยนะครับจำเอาไว้เลยนะครับ ในอนาคตหมดแน่นอน ถ้าคุณไม่คิดจะเลิกตั้งแต่วันนี้นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของไอทิศคนหนึ่งที่หมดจากพนันสล็อตไฮโลไทยไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ผมติดตามพี่จากช่อง YouTube ครับ วันนี้ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์การเสียพนันสล็อตไฮโลไทยของผมครับ เพื่อเตือนสติใครหลายๆคนครับ ผมชื่อเพิ่มครับ อายุ 42 ปีทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองครับ มีแฟนมีลูก2คน มีบ้าน มีรถและก็มีเงินเก็บบางส่วน ผมเริ่มรู้จักไฮโลไทยเมื่อตอนปี 2566 จาก Facebook ครับ เพราะว่าการพนันไฮโลผมมีความชื่นชอบ ตั้งแต่สมัยทำงานอยู่บ้านแล้วครับ ในตอนนั้นถ้ามีงานขาวดำที่ไหน ถึงจะอยู่ไกลบ้านสักเท่าไหร่ ผมก็มีมานะที่จะต้องไปเล่นให้ได้ครับ จนได้มารู้จัก การพนันสล็อตไฮโลไทยในเฟซนี่แหละครับ ผมต้องยอมรับกับทุกคนตรงๆว่า ผมเป็นคนชอบลงสูงมากครับก็คือใฝ่สูงนะครับ นิสัยชอบทบเหมือนกันครับ โดยในปีแรก ก็คือปี 2566 ผมจะกำหนดทุนไว้ที่ 3,000 บาท เอากำไร100-200ก็พอ เน้นสูงอย่างเดียว อย่างเช่น 6 สูงเต็ง 6 โต๊ด 6 4 6 5 หรือไม่ก็ 4 5 6 ครับ โดยผมมีความคิดว่า ไฮโลไทยมีแค่ 22 วิ เต็มที่มันออกต่ำไม่น่าจะเกิน 10 ตา เดี๋ยวก็มาสูงจนได้ เพราะคิดแบบนี้มันจึงเป็นพลังบวกที่ทำให้ผมต้องเข้าเล่นทุกวันครับ แรกๆผมก็เล่นห้องธรรมดาครับพี่อ๊อฟ แต่ก็อย่างว่าครับพี่อ๊อฟในช่วงที่ผมตาม ห้องธรรมดามันเพิ่มเดิมพันไม่ได้ ก็จะต้องเป็นห้อง VIP เท่านั้นที่ลงเยอะๆได้ครับ และในกลางปี 2566 ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ผมเติมเงินเข้าไปเล่น 2,000 บาท ลงสูงเหมือนเดิมครับ ไฮโลออกต่ำ3ตาติดเลยเงินหมดครับโมโหครับ ไม่สนโลกแล้วครับ เติมเข้าไปใหม่อีก 5,000 รอจังหวะดีๆพอได้การแล้วก็อัดช่องสูงไปเลยครับ มาลุ้นกันครับ อีตัวการ์ตูนก็เปิดครับเปิดออกมาก็คือ4 5 6ครับ ผมโดนเต็มเครื่องเลยครับวงเล็บก็คือได้กำไรนะครับ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร ครั้งนั้นผมบวกมาเยอะพอสมควรครับ แล้วในทุกๆวัน ก็จะหาเวลาเล่นครับเมียผมก็รู้นะครับพี่อ๊อฟ เขาก็เตือนว่าอย่าเล่น แต่ผมก็พูดว่าเออ รู้แล้ว เล่นมีสติอยู่ เสียก็เลิกได้ก็ถอน แก้ตัวแบบนี้ทุกๆครั้ง และผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนเข้าเดือนธันวาคมวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ผมได้ไปหาเพื่อนและก็ได้เข้าเล่นการพนัน ผมเติมเงินเข้าไป500 บาท หวังจะหาค่าเบียร์สักหน่อย แทง3ตาผิดหมดครับ หมดแล้วไม่ยอมครับ เติมเข้าไปใหม่อีก 1,500 บาทลงสูงเลย แต่ไฮโลมันออกต่ำ ก็มีถูกบ้าง แต่ก็ขาดทุนครับสุดท้ายเล่นไปเล่นมาเงินก็หมด โมโหหนักมาก เติมเข้าไปเลย 8,000 ลงสูง โต๊ะเต็มคานไปหมดเลย ตานั้นไฮโลออก6-3 เอี่ยว ผมถูกแค่เต็ง6ก็ขาดทุนอยู่แล้วก็ย้ำสูงเหมือนเดิม ใจก็ร้อนคิดในใจว่ามาสิวะตาเดียวเลิกเลย พวกเพื่อนๆก็ช่วยลุ้น และแล้วตานั้นไฮโลก็ออก556ผมดีใจมาก พวกเพื่อนๆก็พากันเฮลั่น สนุกสนาน สุดยอดเลยนะครับ ผมได้ทุนคืนและได้กำไรด้วยแล้วก็ได้แจ้งถอนกำไรบางส่วน ก็เอาไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าครับมีความสุขมากในช่วงนั้นเกือบหลับแต่กลับมาได้ และหลังจากนี้ไป ฟังดีๆนะครับผม นี่คือภาพจำที่น้องจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตนะครับ จนเข้าปี 2567 ในเดือนพฤษภาคม วันนั้นเป็นวันหยุดอีกเช่นเคย ผมก็ได้ไปหาเพื่อนและก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่นไฮโล เหมือนเดิมครับ500 บาทก่อนลงสูงเหมือนเดิม และในตอนนั้นได้มา100 กว่าบาทแล้วครับ ไม่ถอนครับเพราะมันน้อยเกินไป ไม่พอค่าเหล้าค่าเบียร์ครับและก็ได้ลงสูงต่ออีก ตอนนั้นจะเอาแค่300 บาทครับและแล้วอีการ์ตูนก็แผลงฤทธิ์จนได้ หลังๆมาผมลงอะไรไม่ถูก ออกต่ำอย่างเดียว กับออก11ไฮโล โมโหครับ เติมเงินเข้าไปอีก เดี๋ยวก็ต้องมาสูงแน่ๆต่ำไม่นานหรอก แต่ที่ไหนได้ครับอีการ์ตูนมันเขย่า ออกต่ำทุกตาเลยครับ ตอนนั้นผมโดนไปประมาณ 20,000 แล้วแต่ผมก็ไม่ยอมอัดเดิมพัน โต๊ดเต็มคานเลยครับ ผลที่ได้คือไฮโลออก11เช่น533ไม่ได้อะไรเลยใจร้อนครับหมดก็เติมจนเพื่อนๆบอกให้ผมพอ แต่ผมก็ยังดื้อยังคงสู้กับมัน ขาดทุนทุกตา เล่นจนถึง4 โมงเย็น ผมหมดไป 90,000 กว่า ผมเครียดมากครับแล้วก็ได้หยุดแล้วก็ได้กลับบ้านไป พอไปถึงบ้าน ผมก็นอนไม่หลับเลยครับ คิดเสียดายเงิน พอวันรุ่งขึ้น ก็ไปเล่นในที่ทำงาน ลงอะไรก็ไม่ถูก เช่น ตาที่ผมไม่ลงออกสูงนะครับ แต่พอผมลงออกต่ำ มันน่าโมโหมาก และก็ได้ไปเสียในที่ทำงานทุกๆวัน จนสิ้นเดือนพฤษภาคม เสียรวมๆกัน 250,000 บาทครับ และก็ได้คิดมากโทษตัวเอง และที่สำคัญคือแฟนไม่รู้ด้วย และก็เลิกเล่นมาได้สักพัก แต่พอเข้าเดือนสิงหาคมก็หวนกลับไปเล่นใหม่ครับ แรกๆก็เล่นได้บ้าง หลังจากนั้นนิสัยเดิมๆของผมก็กลับมา และผมก็เล่นเสียอีกก็คือเสียทุกเดือนนะครับ จนเข้าเดือนตุลาคม ตลอดระยะเวลาแค่3เดือน ผมหมดไปอีก 250,000 รวมของเก่าด้วยก็เป็น 500,000 บาทครับ แต่ก็ยังไม่พอครับ ต้นเดือนพฤศจิกายน ผมได้เอารถใหญ่ไปเข้าเมืองไทยลิสซิ่ง ได้เงินมา 150,000ก็เอามาเล่นจนหมด และก็ได้ไปกู้เงินดอกมาอีกเอามา 50,000 เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดเครียดมากครับ รวมที่เสียทั้งหมดก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทครับ พอผ่านไปไม่นานเมียผมก็รู้ เราทะเลาะกันหนักมาก แฟนผมก็หนีกลับบ้านไปหาลูกเขาร้องไห้เสียใจหนักมาก เขาเตือนผมหลายครั้งมาก แต่ผมก็ดื้อขัดใจเขามาโดยตลอด สุดท้ายก็เป็นแบบนี้วงเล็บคือหมดนะครับ ต้องลำบากพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่าย ช่วยเคลียร์ให้ครับ เพราะเขาสงสารลูกครับ และทุกวันนี้ผมก็เลิกพนันมาได้แล้ว1เดือน พอแล้วครับไม่เอาแล้ว ฝากเงินไว้กับเมีย ถ้าไว้กับตัวเอง กลัวพลาดครับ และที่สำคัญที่สุด คือผมกลัวได้อยู่คนเดียวเหมือนที่พี่อ๊อฟบอกครับ เป็นกำลังใจให้ผมเลิกพนันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของไอทิดคนหนึ่ง ที่ใจใหญ่ เป็นคนเก็บเงิน มีเงินในบัญชีประมาณ 500,000 กว่า เอามาเล่นจนหมด โดยความคิดของไอทิดคนนี้ เอา100 200ก็พอ แต่พอเล่นไปนานๆ โดนมันกิน แล้วก็ติดภาพจำซับซ้อนของอีการ์ตูนนะครับ แล้วก็โอนเงินไปเล่นเรื่อยๆลงเต็มที่เลย ตาละพันสองพัน มีเท่าไหร่ก็หมดครับ เพราะอะไรเพราะไอ้ทิศคนนี้มันเป็นคน มีความเสียใจร้องไห้ดีใจและก็มีความคิดเท่านั้นเอง แต่ฝ่ายอีการ์ตูนน่ะ มันเป็น AI มันอาจจะมีรีโมทคอยกด แล้วก็รู้ว่าไอ้ทิศคนนี้ลงเดิมพันอะไรไป อย่างดีเขาก็ให้ถูกในบางตาถูกต้องไหม แต่ถามว่าการถูกในครั้งนั้นน่ะเราได้กำไรไหม ไม่ครับเราขาดทุน และเขาก็สามารถกินไอ้ทิศคนนี้ได้ตลอด เงื่อนไขครั้งแรกอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะอยู่ที่ใคร อยู่ที่เรา เงินก็เงินของเรา เราทำงานหามาได้นะครับ แต่ถ้าเราโอนเงินไปหาเขาแล้ว เงินในบัญชีของเราหรือยอดที่เราโอนไปเป็นอะไรเป็นอดีต ดูเวลาไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้ พออ้อยมันเข้าไปอยู่ในปากช้างแล้วโอกาสที่มันจะคายออกมาให้เราเนี่ย ยากนะครับ ถ้ามันจะกินเราแล้ว มันจะทำอย่างไรกับเราก็ได้ ฟังพี่ดีๆนะไอทิศ เองจำเอาไว้เลยหรือใครหลายๆคน ถ้าเรามีเงินอยู่100 บาท วันนั้นเราดวงดีมาก เราลงอะไรก็ถูก เราลงสูงก็ออกสูงโต๊ดอะไรก็ถูก แล้วสมมติถ้าเราได้กำไร1 ล้านบาทสมมตินะครับอันนี้คือเรื่องสมมติ จำเอาไว้นะครับทุกคนหรือไอทิศคนนี้ คนเล่นพนันทุกคนตอนได้กำไรก็เครียด ตอนที่เสียก็เครียด แล้วถ้าเราแจ้งถอนภายใน10 นาที20 นาทีหรือ1 ชั่วโมงเงินไม่เข้าเครียดไหม เครียด แล้วปรากฏว่าเวฟเห็นว่าไอ้ทิศคนนี้หรือใครบางคนน่ะเล่นได้เป็นล้าน เขาทำอย่างไรต้องให้ผมสอนทุกคนไหม ก็คือการบิดหนี แล้วก็บล็อกพวกเราทุกคนไป แต่ถ้าเราเสียเป็นล้านมันก็ยิ่งเข้าทางเขาเลย นึกภาพออกหรือยัง ต้องให้ผมบอกหรือเปล่า เราเสียเปรียบตั้งแต่คิดแล้วก็โอนเงินเข้าไปแล้ว ยอดน้อยๆอ่ะเขาก็ให้เราได้หมื่นสองหมื่นอ่ะ แต่ถ้ายอดเยอะเมื่อไหร่ แล้วในปัจจุบันนี้ด้วย เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย ระวังนะครับ ระวังคุณอาจจะเสียใจ เล่นได้กำไรแล้ว แต่ก็ถอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการไม่เติมไม่ฝาก หาคนมาจัดการเรื่องเงิน อย่าทำตามใจตัวเอง ทุกอย่างบนโลกใบนี้ หรือเรื่องวุ่นๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ ล้วนแล้วเราทำตามใจตัวเองทั้งสิ้นนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ หวังว่าในแต่ละคลิป หรือคลิปที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง คงจะเตือนสติทุกคนเป็นอย่างดีนะครับผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวของไอทิศที่หมดจากพนันสล็อตไฮโลไทยไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ